น้ำนะไปสั่งน้ำไม่ใช่ยี่ไปสั่งน้ำเนี่ย น้ำโรงพยาบาล
แล้วเก็บไว้ใส่ดินสอเลยนะ
ที่ เอมี่จะทำอะไรสวยที่สุดนะ
เมื่อวานฝนตกเย็น
ใช่
หนูอยากสวย
เลยนะ
แล้วก็เก็บไว้ใส่ดินสอนะ
เอาเกียร์ไปเก็บมา เดิม พอเป็นไรเก็บตา มาดูดิ
ตัวอะไรเข้า
ไม่มันชอบเอาสบู่อะไรเป็นละเลงตามัน มันทำเหมือนคนโตอ่ะ
<laughs> อ๋อ
เมื่อวานที่มันบอกเมื่อวานที่มันบอกว่าขอใช้สบู่ด้วยทีแต่ตาล้างหน้ามันหน้าสกปรก
เจ็บไหม
อืมแล้วไม่ใส่ดินสอเธอเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ไว้ใส่นี่ดีกว่าแปรงอ่ะพวกแปรงสีฟันอ่ะ
ไม่เอา
แล้วเธอจะเอาไว้ใส่อะไร
น่ารักที่สุด
ใส่ gift shop งานฝีมือของเธอไง
ใช่
มาว่า ว่า เมื่อวานหนูหลับไปหัวค่ำแล้วตื่นมาหิวข้าวให้เป็ดไปซื้อผัดกะเพราหมู กินข้าวรอบสอง มันนึกอยากอะเนาะ มันไม่ได้กินนานแล้วอะ
ห่างมันจะเป็นสีอะไรคะ เธอทำข้อสอบได้ไหมวันเนี้ย
ขนาดหลับไปแล้วน่ะ
<laughs> เธอเงียบทำไม <laughs> เธออมยิ้ม
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมผมลืมผม
ใครอมยิ้ม
ซากินะเนี่ยมีแต่คนเดียวอมยิ้ม
ไลฟ์สดเนี่ยนะ ไอ้ไลฟ์สดเนี่ย
เฮ้ย ยูทูบ
อ๋อ เพลง ยี่เป้งอะเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไลฟ์ที่เก่า
ใช่ ถ้าไหนเกี่ยวกับพวก เหมือนพวกการเรียนก็ไว้ส่งให้ครูดูไง ว่าปิดเทอมเด็กทำอะไรมั่ง
อ๋อ เออ เออเป็นเคยเป็นแม่ที่ดีมากเลย
<laughs> ครูบอกว่าอะไรนะติม บอกว่าแม่เธอส่งมาให้ครูดูบ่อยไง
ใช่ไหม
<laughs> อืมเขาให้ส่งไง
อ๋อ
ให้คอยส่งเขาอยากรู้ว่าเด็กเวลาปิดเทอมต้องเดือนนึงว่าทำอะไรมั่ง
อ๋อไม่ใช่อยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
อ่านหนังสือ
ใช่ไม่บางคนก็ดูแต่โทรศัพท์ใช่ไหมล่ะอย่างเราก็มีนี่ไง
เออแล้วก็มีพวก
ให้ระบายสีแหละเดี๋ยวเออ
อะไรให้มันระบงระบายเออ
โหเวลาเบื่อเราก็ไปชวนพี่ตัง
เดี๋ยวก็ให้มัน
เป่าเป่า
เล่นเล่นปุ๊บทะเลาะกัน
ตีกันใช่ไหม ตีกันไหม แต่ดีนะ ตื่นกระตังให้ตื่นเช้าเนาะ
อ่าแม่เธอไปไหนมองเลยสองคนกลัวแม่หนี
เมื่อกี้ที่เขาให้อร่อยมากหวานมาก
<laughs> เนี่ย
เมื่อกี้สีมันก็